ทีมอยากรู้ว่าประวัติที่นี่มียังไงบ้างคะเอ่อ Library Front a d v e n t u r e ของเราเนี่ยนะฮะพี่บอกกันเลยว่ามันมีทั้งหมด5สาขาทั่วโลกทั่วโลกแต่พิเศษคือของประเทศไทยสาขาของเราเนี่ยใหญ่ที่สุดในโลกโอ้ยยอดเลยเป็นไงฮะยอดเพราะนั้นพื้นที่ด้านในเนี่ยเรามีเอฟเฟคนะครับไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนะครับความน่ากลัวมากกว่า22ห้องนะครับ22ห้อง ล้วอยากจะขอเล่านิดนึงว่าความพิเศษของโกดังวิสิงเนี่ยหรือว่าอนเทนเนเจอร์เนี่ยใช่มันมีประวัติความเป็นมาที่พิเศษต่างจากที่อื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของของเราเนี่ยเป็นในส่วนของโกดังผลิตลงศพผลิตลงศพใช่ครับการสร้างลงศพออกแบบลงศพให้กับคนตายแต่ความพิเศษอย่างที่บอกว่าเจ้าของโรงงานเนี่ยมันมีทั้งหมดชื่อควิมสบีและก็รีเปอร์ นะครับกริมสปีเนี่ยตัด R B ไออกอาจจะชอเขาจะจะเหลือคำว่ากริมใชะแล้วก็วีเปอร์เนี่ยวีเปอร์ตัด S T ออกเป็นวีเปอร์ทั้งสองคนเนี่ยชื่อมันประจบเหมาะกับยมมาพูดอ๋อแหมเหมือนสุวรรณสุวรรณของบ้านเรานั่นเอง oh, <okay. S 1> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว uh เรายังไม่ทันจบมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะแล้วเป็นไงพี่พี๊บ เดินประมาณ right? <laughs> 1 5 1 0 0ถึงนาทีสนไหวไหมไม่ไหวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมาแล้วหนึ่ห้าของโลกอยู่ที่ประเทศไทยนะครนใหญ่ที่สุดี้อยู่ที่นี่นะเดี๋ยวเราไดูกันนะสนุกขนาดไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยจะเป็นลิฟี์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะไม่เอาแล้วอย่ากัดขานะอย่าสกัดขานะ

และกับผมคือสับเปเลอประจำโกดังแห่งนี้วันนี้ฉันจะเข้าไปในโกดังรานแห่งนี้ผมจะขออนาปรัติความเป็นมาทั้งๆคิดากตลาดหนึ่งพันเกลาร้อยไม่เจอไม่มีแอนด์ไิเตอต์ต่รวมเป็นโกดังบริษัทแนี้ึงตัวค่าในโุกต่างบนทังทางแึง,งไมาาไ,ไ,ไม่มได้ทำานหนักวัวสกาเร์เรัวมุคนใดกามที่ยากำไปในโกดังรานแห่งนี้จะไม่มวันดีย่อนมันไลา เดี๋ทำนี้ก็ออนมาได้ต้องเสียตุ้มตีจะร้องค่ะลิ้นลอกตรงไปยกขวันแห่งนี้จะเปิดทำการตลอดที่ตุ้มตีชมงจะบอกว่าดูทำการที่จะเพิ่มมากกว่าปกติจนคนพื้นที่เองเราไม่กล้าที่จะพูดถึงเอาเราเดินด่านนี้หัวใจหนูจะวายด่านนี้ไปเยับยั้งด่านนี้ ไปเยอะมาไกลๆกับโลงไปเยอะเข้ามาไกลๆกับโลงเอามือของท่านวางไว้บนโลงทุกท่านปฏิโลมไปเยอะมาไกลๆเอาละในเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วผมขอกาวกำลาขอทุกท่านโชคดีรออยู่ที่นี่ปที่ลงไว้ ได้ฟังทางด้านนี้ยื่งยาบริษัทนี้เคยเป็นครอบครูผมมานานกว่าแปสปีเจกระัางเรีนี้ได้ซื้อไปได้โดยไปรับความยินยอมจากเราทังเรียนี่ได้ไปคนใดแห่งนี้ได้อาจุเดืใหในพวกคุณเข้ามาเที่ยวชมตามสบายมีนำซับพวกคุณจะมาแอบดูพฤติกรรมต่างตาของสมาชิกผมยังไม่เกงอกเกงใจแต่ไม่เป็ไรไหนก็มากันแล้ว ครับผมมีกฎห้าข้อที่คุณต้องทำตามกฎข้อแรกห้ามถ่ายรูปภาพห้ามถ่ายวีดีโอกฎข้อที่สองไม่ว่าจะเ,เกิดอะไรขึ้นห้ามเดินย้อนกลับกฎข้อที่สามห้ามสมัมผัสแต่ต้องสิ่งของอย่างในโกดังน,นี้กฎข้อที่ส,สนนคนคนี่ห้ามใช้แสงไฟขณะอยู่ในโกดังกฎข้อที่ห้ากฎข้อสุดท้ายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามวิ่งนะพี่คาัาเพราะเป็นเชื้อทางกานนี้เก่ง <laughs> นะ <laughs> พ่อพ่อต้องเดินนำพ่อต้องเดินนำให้พ่อเดินนำเลยพ่อเดินนำพ่อเดินนำเลยให้พ่อเดินนำพ่อเดินนำมัพ่อไปเลยให้พ่อก่ไปเดินให้พ่อเดินนำให้พ่อเดินนำเดินไม่ไม่อยากจะเห็นพ่อตลอดเวลาไงรักพ่อมากเลย กลัวจริงมากกลุกเลย มองดูมาดยู่ดีๆอะไรเขาเรียกว่าตายอ่าตายทำไมแล้ยเผาออกมาก็ได้เจอกระป๋อนจะอย่าเพิ่งจไปเข้ามาใกล้ไม่มีอีกอย่างเข้ามาเลยเผาไปแล้วก็้วหัวใจได้แล้ววอรจะทำงานต่อไปเลยไปเย No. what Terima kasih kerana ดี่ย็นองไม่เข้าวานช็อกตาย้าวไ่ไหนมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอยใจก่อนน่ากลัวไหไมาไมาแล้ว ไปดิบรถตู้มาเมาแล้วด๋อแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันงเบดไม่ได้เออกแทรกทางเข้าอ,อ๋อนี่ทางเข้าเฮ้ยไปทางไหนรู้เป็นไงบ้างพี่ฟิลม์มเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ หัวใจวายก็ริบรี่นั่นแหละออ๊ยไม่นี่เโอน่นี่นีดไม่มีแล้วยเดินเดินโอ๊ยจะวิมเดินก่อนดิโอ๊ยมันหมนโอ๊ยอะมันยังไวะเนี่ยเดเดินตองเดินตองเดินเดินงแล้ว พ่อเดินก่อนเลยไปเลยแล้วโอ้จะว้วป่ะหนูให้พ่อเดินก่อนโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวไปดูกใครที่ยังไม่เคยเข้านะมาเโคตรหลอนเลยรู้นี้มาเพราะเด็กกลุ่มผู้ชายก็จบแล้วพ่อ มาพ่องน้องเขาน่ะเออยังปลอดภัยกว่าให้น้องเขาเจอก่อนคือพ่อจะบอกว่าโคตรหลอนเลยครับที่นี่ยืนไม่ติดต้มน้ำเลยอันนี้เหมือนจบเวีนพี่ไม่ไหวไหมไหวน้องบอกว่าไม่ไม่เล่นแล้วนะขอร้องไม่เอาแล้วขอร้องไม่เอาแล้วขอร้องไม่เอาแล้วมองงทา ไปแล้วเดินไปก่อนดิออย่าให้ลูกสาวเดินก่อน ขึ้นอีกแล้วฮาขึ้นเอาขึ้นโฮเรียกสมัยอยู่ดิโอ้หายใจไม่ออกฉี่จะาแล้วเนี่ยหลายรอบแล้วโอ้ยพี่บีมรู้สึกไงกางเกงกร้อนลัดปูดพีมว่ามันน่ากลัวไหมมันน่ากลัวมันไม่เห็นเหมือนดีดีมูเลยอ่ะโอ้พ่อหัวเราะเฮ้่พ่อดิ้นเนี่ยโอ ขอโทษด้วยน,นะคลิปนี้พูดไม่พอไม่ไหวจริงจริงไม่เอาเลยอ,อยู่ไหนอ่ะไหนทางอ๋อ ใครมีมิ่งไวอะไ่ะไ <c oughs> ด้ดร็วมากอกอกอยังอ, <c oughs> ออกไปลองๆป๊าบไปเลยไปไม่ออกแล้วพ่อดูเสียงดิ